ขอเชิญชมโครงการมหกรรมกีฬาตำบลต้านภัยยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนชุมชนเชียงเครือลาดรังสรรค์ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีการแข่งขันประเภทกีฬาดังต่อไปนี้ ฟุตบอลประชาชนชาย วอลเลย์บอลประชาชนหญิง เซปักตะกร้อประชาชนชาย แอโรบิกลำผีหมอประชาชน บริหารกายหน้าเสาธงนักเรียน อย่าลืม มาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ